ทุกครั้งที่แม่โยถามว่าฉันไหวไหม ฉันจะตอบว่าไหว ไปได้
แล้วตาย
<laughs>
แล้วเนี่ยตายไป
รถไฟคิตตี้วิ่งข้างหลังฉันก็ยังยืนสวยใส่ชุดชมพูดับฝันเลย
คุณแม่หยอดฉ่ำอยู่ใช่ไหม
อืม
เหมือนข้างซ้ายมันทำไมไม่ค่อยเปียกเนาะ ฟลูเอคือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ
โอ้ my god สวัสดีค่ะชาวเน็ต อันนี้เสียงจากโอซาก้านะคะ
<laughs>
วันนี้
วันนี้
<laughs> วันนี
เสียงมีการสะบัดนิดนึงนะคะนี่
้ วันนี้คือวันที่ เอ่อ ที่สี่แล้วเหรอ
คืนที่สี่ละ
คืนที่สี่แล้วนะคะ ที่ดิฉันเป็นผีเฝ้าโรงแรม แล้วคุณแม่โยก็วิ่งไปซื้อนั่นซื้อนี่ แล้วก็เอามาปฏิบัติ เหมือนฉันจ้างเพื่อนเที่ยวต่างแดน
จ้าง host ใช่
จ้าง host มาดูแลฉันที่ฉันป่วย ซึ่งจะบอกชาวเน็ตว่าอาการดิฉันน่ะ จริงๆเลยดิฉันป่วยนะคะ แต่ว่าขนตามันทำให้ดิฉันยังสวยแล้วก็ดูไม่โทรม มันกดดิฉันไม่ลง ดิฉันอาจจะดูไม่ได้ป่วยมาก แต่ดิฉันป่วยนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าตอนแรกดิฉันน่ะรู้สึกมีอาการป่วยตั้งแต่อยู่ที่ประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ดิฉันคิดว่าดิฉันติดหลานมา เพราะว่าน้องคินเป็นหวัดเนาะ ตอนได้ไปฮ่องกง เจ็ด แปด เก้า ฉันก็เลยรู้สึกว่า เออ ฉันคงไม่เป็นไร เพราะปกติฉันเป็นคนป่วยยากมาก ซึ่งตั้งแต่เกิดมาดิฉันยังไม่เคยเป็นโควิดเลยด้วย ฉันก็คิดว่าฉันก็แข็งแรงประมาณนึง ฉันสามารถสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาได้ อะไรก็เอาฉันไม่ลงนอกจากลิฟต์ พอวันที่ สิบเอ็ด ฉันเริ่มมีอาการแบบ <coughs> อย่างนี้ ฉันก็เลยคิดว่าดื่มน้ำวันละลิตรสองลิตรเดี๋ยวก็คงดีขึ้น สิบสอง เริ่มหนัก สิบสาม เริ่มมีอาการเจ็บคอ พอดิฉันเจ็บคอปุ๊บ ฉันก็อาจจะทำยังไงดี สิบห้า จะบินมาโอซาก้า ฉันก็เลยตั้งจิตอธิษฐาน แต่ฉันไม่ได้ไปหาหมอนะ
แล้วคืออธิษฐานหาองค์พระอะไรก่อน
ไม่มี ตั้งจิตอธิษฐานกับตัวเองว่า โฟมึงอย่าป่วยนะ มึงต้องหายก่อน สิบห้า ไม่งั้นนะมึงจะไม่สนุกแน่ ฉันตั้งจิตอธิษฐานกับตัวเอง เสร็จปุ๊บ ฉันก็เริ่มกินยาละ แล้วพอวันที่ สิบห้า แต่รู้สึกอย่างเดียวว่าคือปวดหัวตัวร้อน แล้วก็มีน้ำมูกนิดหน่อย ฉันก็หายาตามอาการกินไปเรื่อยๆ แล้วฉันคิดว่า เออเออเออ ขึ้นเครื่องบินนอนเนินเดี๋ยวก็คงดีขึ้น มึงไม่เลย มันหายแป๊บๆ พอกินยาปุ๊บก็คือ สองสาม ชั่วโมงนั้นก็คือร่าเริงแจ่มใส ประหนึ่งว่าไม่ได้ป่วยมาก แล้วพอหยุดยาหมดฤทธิ์ปุ๊บก็เป็นอีก แล้วมาถึงคืนที่ สิบห้า แล้วเราก็นอน พออีกวันนึงตื่นมา สิบหก
สิบหกเนี่ย คุณแม่ก็นอนซมอยู่ที่นี่ตลอดเลย แล้วจนถึงตอนเย็นเราค่อยเดินออกไปกินอิชิรังกัน
อย่าเรียกว่าคุณแม่นอนป่วย มึงก็นอนข้างกูยันเที่ยงยันบ่ายไปเลยค่ะ ป่วยเป็นเพื่อนกูไปเลยหนึ่ง กูตื่นบ่ายมันก็ตื่นบ่าย
คือเราเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะเจ็ตแลก คือเวลาญี่ปุ่นมันต่างกับไทยเยอะไง
สิบหก เย็นๆก็คือตื่นไปกินราเมงที่เราหากินที่ไหนไม่ได้แล้ว แล้วก็ไม่เคยกินมาก่อน
มีสาขาเดียวในญี่ปุ่น
เออ เพิ่งเปิดด้วยแหละ ก็เลยต้องมากิน เสร็จปุ๊บกลับมาก็ป่วยต่อปุ๊บพอสิบเจ็ด สิบเจ็ดเราทำอะไร
สิบเจ็ดเนี่ย
ลากตัวเองสัตว์ละแน่ลากตัวเอง
เพื่อนที่เป็นคนจองตั๋วให้ให้ไปขึ้นตึกโอซาก้าตึกที่มันเป็นตึกแบบใสๆแบบมองออกมาเห็น
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
เห็นวิว ซึ่งแบบก็ยังงงอยู่เลยแล้ววิวโอซาก้ามันต่างกับอะไรกับวิวเมืองอื่นวะ
คือฉันอะ ก็รู้สึกว่าไหวแหละ คือใจดิฉันน่ะสู้ ฉันก็ไม่อยากนอนป่วย ฉันก็คือสู้ แม่โยบอกว่า แม่โฟไหวไหม เราไปตลาดปลากัน ฉันก็บอกว่าไหว หญิงสาวนักสู้นางหนึ่งเนาะ ประหนึ่งว่าถ้าเกิดมีการสู้รบกูกระโดดขึ้นหลังม้าแล้วก็คือไปฟาดฟันกับเขาเลย
แล้วตาย
<laughs>
แล้วเนี่ยตายตายเลยวันเนี้ยวันต่อไปคือตายเลย
เขาบอกโอเค ถ้าเกิดไหวเราไปชมวิว กูก็อ่าโอเค ชมวิวก็คงคิดว่าอยู่ข้างในคงไม่มีอะไร พอขึ้นไปวูบ ลมอ่ะแม่เอ้ย ตีหัวกูป้าบป้าบป้าบ แล้วก็หม่อมกูบางมาก แล้วก็เย็นไปถึงกะโหลกเลยกะโหลกกะโหลกหนาวมาก แล้วก็เออตายแล้วตายแล้วฉันจะต้องตายแน่ คุณแม่โยก็แบบว้ายสวยนะถ่ายรูปเออไม่ไหวไม่ไหวไม่ถ่ายไม่ถ่ายอย่าถ่ายรูปให้มาเลยก็ถ่ายรูปให้แม่โยแชร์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 แล้วก็ลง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 กันลงปุ๊บมานั่งซมแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบไม่ไหวต้องกินยากินยาเสร็จปุ๊บเออก็ดีขึ้นพอแม่โยเห็นว่าฉันดีขึ้นอ้าวโฟดีขึ้นแล้วเหรอบอกเออดีขึ้นแล้วโอเคงั้นเราไปกินข้าวหน้าปลาไหลกัน
มันอยู่ไม่ไกลแค่แค่พิมพ์ว่าอาหารโอซาก้าอี TikTok เนี่ยมันจะขึ้นมาอันแรกเลยเป็นเราก็เลยว่าเออไปกินละกันแล้วก็แบบแล้วก็เดินหาหาไม่เจออุ้ยพอหาเจอเดชะบุญไม่มีคนเลยแล้วแบบดูเหมือนจะเปิดประตูเข้าไปกินได้เลยมันบอกว่าโอ้โอ้อยู่ไปต่อคิวข้างนอกจ้ะแล้วข้างนอก
ต่อคิวหนาวอีก
<laughs> ใช่นอกอาคารจ้ะ
คือแบบเหมือนฉันจะพยายามว่าทุกครั้งที่แม่โยถามว่าฉันไหวไหมฉันจะตอบว่าไหว ไปได้ฉันก็ไปต่อคิวกินปลาไหลแล้วก็กินแล้วก็อ่ะอร่อยดีแหละถึงแม้ว่าต่อมรับรสฉันจะรับรสอะไรไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าป่วยแล้วพอวันเนี้ยซึ่ง plan จริงๆอ่ะดิฉันอยากจะนั่งรถไฟคิตตี้ดิฉันเตรียมชุดสีชมพูมาทำคอนเทนต์กระโดดเข้ากระโดดออกรถไฟคิตตี้รถไฟคิตตี้วิ่งข้างหลังฉันก็ยังยืนสวยใส่ชุดชมพู ดับฝันเลย ก็ไม่ได้ไปไหนก็คือวันนี้ก็คือวันที่สิบแปดแล้ววันนี้ที่ฉันบอกคุณแม่ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยว่าคุณแม่ วันนี้ดิฉันต้องพักจริงๆดิฉันน่าจะฝืนตัวเองไปอีกรอบหนึ่งอะไม่ไหวแล้วเพราะว่าถ้าเกิดวันนี้ดิฉันไม่พักพรุ่งนี้ฉันอะ
จะตุยเย่วาตานาเบะไอโกะ
จะต้อง ให้จะต้องตุยแบบตุยสุดๆแล้วฉันก็เลยบอกเออวันนี้ขอพักก่อนหนึ่งหลังจากที่ดิฉันพักปุ๊บเดินเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟเป็นอย่างที่ฉันบอกว่าที่ฉันจ้างบาร์โฮสมาเลยก็คือเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอ่าวันแรกๆก็คุณแม่โฟต้องโปะผ้านะต้องเช็ดผ้านะโปะไปโปะมาแม่โยบอกว่าโอ๊ยผ้าเอาหน้าผากคุณแม่ไม่อยู่นะต้องเป็นเจลเท่านั้นละอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็คุณแม่โยมาเสิร์ฟเป็นเบอร์เกอร์
อาหารสำหรับคนป่วยปะ ไม่ กูงงมากก็ไม่รู้จะซื้ออะไรเลยอ่ะมันก็จะมีเป็นแบบแกงกะหรี่ก็ดูหนักไปเบอร์เกอร์ก็หนักเหมือนกัน
ไม่บอกว่ากินอะไรแบบให้มันซาบซ่าในคอไหมฉันก็เลยว่าฉันอยากกินอะไรที่มันหวานมากๆคุณแม่โยก็ซื้อน้ำองุ่นอันนี้มาให้และอีกอย่างหนึ่งที่คุณแม่โยไม่ลืมซื้อคือ
อ่า
ที่ตรวจโควิดพอที่ฉันอะลง story ไปว่าดิฉันป่วยแล้วอุ้ยน่ารักมากคนใน ไอ จี ฉันเป็นห่วงดิฉันมากอาจจะเป็นโควิดหรือเปล่าเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าลองตรวจดูนะแล้วก็ส่งยาต่างๆนานาในประเทศญี่ปุ่นมาให้ฉันเยอะมากส่งรูปอะนะไม่ได้ส่งยา
คืออยากจะฝอยนิดนึงเลยนะว่าแบบว่า คนดู story อ่ะพอชีโฟป่วยใช่ไหมโพส story คนดูว่าป่วยอ่ะสองแสนกว่าคน คนที่ส่งมาแบบเป็นห่วงแบบเยอะมากเนาะ
ใช่ยี่สิบสามสิบคน
ยี่สิบสามสิบแต่ก็คือที่เหลืออีกแสนเก้าอะไรนั่นน่ะคือสมน้ำหน้า
อ๋อโอเคมีคนเกลียดกูเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเป็นว่าตอนเนี้ยคือดิฉันก็เลยคิดว่าดิฉันจะตรวจโควิดว่าดิฉันเป็นโควิดหรือเปล่า
แล้วถ้าเป็นน่ะ แล้วกู <laughs> อยู่กับชีมาสี่วันอ่ะถ้ามึงเป็นน่ะ กูก็ไม่ต้องตรวจแล้วแหละ
โอเค จริงๆฉันเริ่มกินยานี้ยาแก้ปวดหัวก่อนกินตั้งแต่แบบสิบห้าที่มาแล้วก็แบบโอ๊ยป่วยป่วยป่วยทำยังไงดีตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าแบบร้านขายยาหรืออะไรของญี่ปุ่นอะไรอยู่ตรงไหนสิ่งเดียวที่นึกได้ก็คือคุณแม่โยชิบอกว่าชีอาร์มกำลังจะมาโอซาก้าฝากชีอาร์มซื้อยาเลยเร็วอันนี้ก็เป็นยาที่อาร์มเอามาให้เป็นสี่ตัวนี้แล้วนางก็แบบเอายามาให้ที่โรงแรมระหว่างรอยาอาร์มเอายามาให้คุณแม่โยก็วิ่งไปซื้อยาสองตัวนี้มาให้ดิฉันกินเป็นของญี่ปุ่น ซึ่งเพื่อนดิฉันก็ส่งมาว่าเฮ้ยยาตัวนี้มันดีมากเลยนะ
ปวดหัวก็กินได้ มีน้ำมูกก็กินได้ ไอก็กินได้
เขาบอกนี้ยาครอบจักรวาลจักรวาลคนป่วยยาอมแก้เจ็บคออันนี้ฉันกินมาหมดเป็นแผงที่สองที่สามแล้วซึ่งดีนะฉันหายเจ็บคอนานมากแล้ว แล้วอันนี้ก็พ่นคอไม่รู้อะไปซื้อมาเลยนะไปซื้อมาพ่นเลยนะไปพ่นคอเลยนะมันจะได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยอ่ะเอาก็เอาวะรำคาญอีเมโยมันพูดเยอะก็เออซื้อมาพ่นอ่ะพ่นให้ดูไปเลย
แม่
อ๋อแล้วก็มีวิตามินคุณแม่โยก็คือซื้อมาเสริมฉันอีกซื้อมาแบบมาขุนฉันบำรุงฉันสุดๆเลยส่วนนี่เจียนพูดมาเยอะแยะดิฉันจะโยงเข้านี่ค่ะชาวเน็ตถ้าเกิดดิฉันเป็นน่ะ
<laughs> ถ้าเป็นอ่ะชาวเน็ตสงสารกูที่สุดค่ะ
ไม่แต่คนที่เขาภูมิดีๆฉันอยู่กับคนที่เป็นโควิดมาทุกเจนค่ะดิฉันไม่เคยเป็นเลยดิฉันไปทริปกาญจนบุรีกับที่บ้านเป็นกันหมดเลยเกือบสิบคนดิฉันคือหนึ่งในนั้นดิฉันไม่เป็น
แล้วคุณแม่รอด เอออ่ะก็ขอให้บุญกุศลที่กูได้ทำมา พาให้ดิฉันรอดจากงานนี้ด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะชุดตรวจโควิดที่นี่ก็คิดว่าเหมือนของไทย ของไทยนะคะแต่ก้านเขาเล็กดีอะ อุ๊ย มันเป็นแบบเนี้ยแปลว่าอะไร
รู้แล้วค่ะ นี่ค่ะเขาบอกว่าถ้าขึ้นสองขีด C กับ T อย่างเงี้ยฝั่งเนี้ยแปลว่าคุณแม่เป็นโควิดแต่ถ้าขึ้นฝั่งเนี้ยเราบอกว่าขึ้น ที หนึ่ง หรือ ที สอง ที หนึ่ง เขาเขียนว่า flu A คือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A
โอ้ my god
ที สอง เนี่ยคือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B คือ flu B อันนี้คือเดานะแต่ก็คืออันเดียวอ่ะตรวจได้หมดเลยก็คือตรวจโควิดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A หรือสายพันธุ์ B ได้หมดเลยเลิศ
เลิศมากดิฉันขอทำการแสดงก่อนนะคะ อืม เหมือนลุ้นหวยแต่ว่ากูก็ไม่เคยซื้อหวยอะนะ เอาจริงคือที่เรามาอัดคลิปได้แล้วเหมือนขำอะไรไปเรื่อยแต่ก่อนหน้าเนี้ยคือกูกูได้ตายในหน้าที่มาแล้วอะนะ คือตอนนี้มันก็เลยขำได้อะไรได้อะนะต้องตื่นมามาทำหน้าที่ยูทูบเบอร์ถ้าเกิดสมมติไม่ขึ้นขีดอะไรเลยแปลว่าอะไร
แม่ ไม่เป็น มันก็จะมันก็จะเป็นแค่ตัว C อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
คุณแม่รอแป๊บนึง
หรือสรุปแล้วกูเป็นบ้า ไอ้เครื่องนี้ตรวจจับคนบ้าไม่ได้ฉันใส่ชุดอะไรเหมือนเป็นคนบ้าๆบอๆคือ ฉันใส่ชุดนอนตัวเองแล้วดิฉันอะก็ยังหนาวอยู่
อืม คุณแม่หยอดฉ่ำอยู่ใช่ไหม
อืม
เหมือนข้างซ้ายมันทำไมไม่ค่อยเปียกเนาะ อืมว่าเนี่ย สายพันธุ์ A B
อืม
แล้วก็โควิด
อืม
ก็คือของคุณแม่ไม่ขึ้นสักอย่างหนึ่งเลย
อืม
น่าจะเป็นแบบก็เป็นไข้ธรรมดาแหละ
หรือว่าจะเป็นไข้ใจ
ไข้ทรพีสำหรับพวกคนทรพี
ชาวเน็ตก็เป็นว่าเนี่ยแหละ ฉันก็คือแบบถ่ายคลิปอัปเดต เพราะว่าการมาเที่ยวของฉันมันไม่สนุกแล้ว หลายคนคงอาจจะแบบอยากเห็นรูป ก็อาจจะมีนิดหน่อยเหมือนที่ตลาดปลานะคะ เอาเป็นว่าเอาคือคือตรวจเพื่อให้สบายใจแบบว่าเราสบายใจด้วย แล้วก็คนทางบ้านจะได้สบายใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
กูด้วยกัน <laughs> กูด้วยแล้วกันหนึ่ง
ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้ว ยังไงทุกคนสวดมนต์ภาวนามาให้ดิฉันหายด้วยนะ
แต่ไม่ต้องอุทิศกุศลกุศลเนาะ
ไม่ต้องอุทิศไม่ต้องกรวดน้ำอะไรมาให้กูนะ
ยังไม่ตาย
เออมึงแค่มึงแค่ตั้งจิตอธิษฐานว่าเอออยากให้พี่โฟหายป่วย ขอให้พี่โฟหายป่วยจะได้ไปเที่ยวทำคอนเทนต์ให้ชาวเน็ตได้ดูอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอีกสองวันที่เหลือกิฟซี่รอกูอยู่ แล้วกิฟซี่ก็ลุ้นกับกูด้วยว่ามึงเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นอะไรอ่ะมึงมึงเป็นโควิดเปล่าหรือมึงไปเข้าไปไหนอีโฟมึงเป็นอะไรอ่ะมึงไปตรวจเลยนะคือกิฟซี่ก็ลุ้นกับกูสุดเหมือนกันเดี๋ยวจะส่งผลนี้ไปให้กิฟซี่ด้วย โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายค่ะ อ๋ออ๋ออย่าค่อยอย่าค่อยลองเจ็บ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 ว่ะ
เอ้ย มันต้องเข้าไปก่อนเข้าไปลึกก่อนแผ่นแปะได้สามแผ่นนะหน้าผากเดียวอ่ะ
ใช่รู้แล้ว จริงๆต้องแปะมาเลยสามชิ้นแต่ก็กลัวจะหนาวหัวอีก ก็เลยไม่เอา